วันนี้ท่านพี่น้องเราจะได้ยินแล้วเราก็จะเริ่มกันก็คือว่าเวลาเราทำอะไรเราชอบอะไรครับชอบเล่าให้คนอื่นฟังเวลาเราทำอะไรเราชอบบอกให้คนอื่นเช่นเราเนี่ยเป็นคนที่ตื่นตะฮัดญุดประจำแล้วเราก็ไปบอกว่าผมเนี่ยนะตื่นตะฮัดญุดประจำเลย ถ้ามีคนอื่นถามเราบอกแต่ถ้าเป็นคนที่มีคำว่ากลัวเรื่องของริยะโอ้อวดเนี่ยนะเขาจะไม่บอกท่านพี่น้องดูเด็กนักเรียนฮาฟิซกุรอานเนี่ยนะ ถ้าท่านไปถามคนอาหรับเนี่ยถามว่าเป็นฮาฟิซกุรอานไหมคนฮาฟิซกุรอานคนอาหรับเขาจะบอกว่าสองคำไม่อินชาอัลลอฮ์ก็คำว่าอะไรอัลฮัมดุลิลละห์ คนฮาฟิซอาหรับนะถ้าถามว่าเป็นฮาฟิซอันตะฮาฟิซกุรอาน อินชาอัลลอฮ์นั่นหมายความว่าตัวเขาเองก็คือไม่มั่นใจว่าจะตอบได้ทั้งหมดไหมถ้าถาม แต่ถ้าเขาตอบคำว่าเป็นฮาฟิซกุรอานไหมอัลฮัมดุลิลละห์ เขาไม่ได้โอ้อวดแต่เขาบอกว่าอะไรถ้า อัลฮัมดุลิลละห์แสดงว่ามั่นใจแต่ถ้าถามบ้านเรา ไม่ใช่ทั้งหมดนะบางคนน่ะเป็นฮาฟิซไหมอ๋อท่องจบมาตั้งแต่อายุ15วะกานัลอินซา นุอักซารชัยอินญะดะลาอยู่ในซูเราะห์อะไรนะอ๋อยังไม่ได้ทวน คือถ้าถามว่าเป็นฮาฟิซไหมอ๋อท่องมาตั้งแต่15เวลาถามว่าอายะนี้อยู่ซูเราะห์ไหนยังไม่ได้ทวนเขาไม่เรียกฮาฟิซฮาฟิซกุรอานนั้นต้องเป็นคนที่อะไรแม่น แล้วตอบได้แล้วจำได้อันนี้คือเรื่องของอะไรให้ระวัง